วันนี้นะครับจะมาให้ดูหินลับมีดนะครับ ที่ได้มาจาก กลุ่มนะครับใน Facebook นะครับกลุ่มขายเครื่องมือนะครับนะครับ แต่ไม่ทราบว่าเจ้าไหนนะครับ มันซื้อมานานละนะครับแต่ว่าเอามาให้ดูเฉยๆเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นหินลับมีด เขาเรียกว่ายี่ห้อ ตาตานะครับ ตาตารุ่นเก่านะครับแต่แท้หรือไม่ยังไงอันนี้ไม่ทราบนะครับเพราะว่ากำลังเห็นครั้งแรกนะครับ เห็นมันสวยดีก็เลย ซื้อมาเลยนะครับ ว่าเอามาสะสมนะครับ เก็บไว้นะครับเพราะมันหายากนะครับ แต่ถ้าใครเล่นหินลับมีดนะครับ หรือว่าเคยมีก็ลองมาเม้นๆใต้คลิปดูนะครับ ว่ามันของแท้ไหมนะผลิตที่ไหนยังไงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้นะครับ แต่ที่มาให้ดูคือว่า เห็นมันสวยดีนะครับ แล้วก็กล่องมันดูขลังมันเก่าก็เลยเอามาให้ดูเฉยๆนะครับตัวนี้ ตอนที่ผมได้มานะครับเขาจะมีหิน นอกกล่องนะครับ คือว่ามันไม่มีกล่องแต่เป็นยี่ห้อเดียวกันเนี่ย ผมก็เลยซื้อมาลองนะครับ ใช้ไปนี่น่าจะหมดไปแล้วนะครับ แต่ว่าใช้ดีมากนะครับ ใช้ดีมากนะครับ ผมก็เลยเก็บตัวที่มีกล่องเนี่ยเก็บไว้ เพราะว่ามันใช้แล้วมันประทับใจนะ เพราะว่าหินบางรุ่นเนี่ยรับไม่ค่อยดีนะครับ โคลนเยอะไปมั่งไม่ค่อยกินเหล็กมั่ง แต่ตัวเนี้ยกินดีมากนะครับ ก็เลยเก็บกล่องที่สมบูรณ์ที่สุดไว้นะครับ เอาไว้โชว์นะครับ เอาไว้ประดับนะครับ อันนี้มาดูด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้ามันจะเป็นมีตาตานะครับตัวนี้นะครับ ส่วนกล่องก็สภาพทรุดโทรมตามกาลเวลานะครับ อันนี้ ผมคิดว่าคงไม่น่าจะทำเก่านะครับ มันน่าจะเก่าจริงๆเลยนะครับเขาบอกว่าเยอรมนีนะครับ ขนาด8x2x1 นี่ครับ ส่วนด้านข้างไม่มีอะไร ส่วนด้านหน้าเขาจะบอกว่าบริษัทบูตุงปักจำกัดนะครับ เป็นผู้แทนจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ย บริษัทเนี่ยน่าจะเป็นคนนำเข้ามานะครับ แต่หินเนี่ยน่าจะเป็นของเมืองนอก แต่ว่าแพ็กเกจเนี่ยน่าจะมา ใส่ในไทยหรือว่าติดตราตัวนี้ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นแผ่นกระดาษเห็นไหมครับกระดาษน่าจะมาแบบเนี้ย เนี่ยทั้งกล่องเนี่ยถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ แต่ว่า เขามาติดตราผู้นำเข้าด้านหลังนะครับ เป็นตราเก่ามากเห็นไหมครับ ส่วนนั่นตัวนี้ก็จะเปิดหัวเปิดท้าย แต่ตัวเนี้ยมันหลุดไปละมันเก่ามากนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูด้านในกัน นี่ครับ เนี่ยความเก่าของเขานะครับ กล่องด้านในเนี่ยเดิมๆอยู่เลยนะครับ ผมคิดว่ามันคงเก่าจริงแหละ <laughs> เขาคงไม่ได้ทำเก่าเพื่อมาขายเพราะว่า คนมาขายตอนนั้นก็ราคาไม่แพง แต่ตอนนี้ราคาคง ไปไกลแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่ามันหาไม่ได้ละถ้าใครมีก็ลองเม้นๆดูนะครับ ส่วนด้านหน้า ตรงด้านละเอียด นะครับก็จะเป็นหินออก สี กล้องกับการดูด้วยสายตาจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมดูออกนะครับตัวว่าตัวนี้มันจะออก อมเขียวนะครับ ด้านละเอียดเนี่ยอมเขียว นะครับ ส่วนความละเอียดผมว่าน่าจะประมาณสัก240นะครับ คร่าวๆนะครับถ้าอ้างอิงตามสเปคของหินสองหน้ายี่ห้ออื่นๆนะครับ ก็ประมาณสัก205 240นะครับประมาณนี้นะครับ 25คงไม่ถึงครับคร่าวๆนะครับ แต่เนื้อหินดีมากตัวนี้เพราะว่าผมเคยใช้อีกตัวนี้ที่ผมซื้อมาแบบไม่มีกล่องนะครับมาลองดูแจ๋วมากนะครับรับได้มันมาก นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหน้าหยาบหน้าหยาบก็น่าจะประมาณ120นะครับ เบอร์ของเขานะครับจะออกเทาๆ แต่ด้านนี้ก็รับมันนะครับรับมัน โคลนไม่เยอะนะครับโคลนเล็กน้อยพอดีพอดีผัดผิวดีมากนะครับตัวนี้ นี่ครับมาให้ดูอยู่นี่นะครับ เนี่ยถ้าใครเห็นนะครับเห็นแบบนี้นะครับหรือว่าใครมีอยู่นะครับลองเม้นมาได้นะครับผมว่าจะหาเก็บอีกสัก นิดนึงนะครับแต่ถ้าแพงเกินไปก็ไม่ไหว ว่าตอนนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเขาขายกันยังไงแต่ตอนนั้นผมได้มามันก็ไม่แพงนะครับแต่ว่าตอนเนี้ย นะหลายปีที่ผ่านมาคือมันไม่เห็นเลยครับตัวนี้นะครับมันไม่เห็นผ่านตาเลย ก็เลยคิดว่ามันคงหายากแล้วนะครับตัวนี้ อ่ะโอเคนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนะครับถ้าใครมีความรู้เรื่องหินตัวนี้ลองมาเม้นดูนะครับว่าตัวนี้ของแท้ไหมนะครับ ผลิตจากที่ไหนยังไงนะครับลองมาเม้นดูนะครับ ส่วนตัว คิดว่าชอบนะครับ ใช้ดีนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ